อะไรไงมันกล้องเป็นอย่างนี้วะโอเคก็สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับผมชาว SevenKnights ทุกท่านเลยนะครับวันนี้ผมก็จะพาทุกคนมาอวยพรวันเกิดผมหน่อยแล้วกันนะครับปกติแล้วเนี่ยทุกๆวันที่1เดือนมกรานะครับผมวันที่6นะครับของวันทุกๆปีจะเป็นวันเกิดผมนะครับวันนี้ก็ผมอัดประมาณวันที่5นะก่อนที่ถึงวันพรุ่งนี้นะครับผมก็ จะมีการเปลี่ยนแปลงตัวเองเกิดขึ้นนะครับถ้ามีโอกาสหรือว่าได้รับโอกาสจากทุกคนนะครับที่สนับสนุนก็ยินดีนะครับตอนนี้ผมได้เปิดเพจ Facebook ที่เรียบร้อยทุกคนแต่ว่าผมจะไม่ค่อยโพสอะไรนะแต่ว่าส่วนใหญ่เลยคือผมก็จะอ่านคอมเมนต์แบบนั้นแหละ แต่วันนี้ผมขออนุญาตมา test ดวงหน่อยดีกว่านะครับ ว่าผมจะเกลือแค่ไหนนะ <laughs> ก็ปกติแล้วเนี่ยผมจะไม่ค่อยมาทำอะไรแบบนี้เท่าไหร่นะเนื่องจากว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัวนะครับแต่วันนี้ทุกคนจะได้รับรู้ว่า ดวงผมจะผ่านหรือไม่ผ่านนะครับคลิปนี้นะ สำหรับตอนนี้ผมได้ดองนะครับผมผสม5ดาวไว้เยอะพอสมควรนะประมาณนี้พอประมาณ20คู่ ไม่ได้มากมายแต่ก็เยอะพอสมควรสำหรับคนทั่วไป ผมจะเปิดลิง
สวัสดี
C6 ด้วยไหนๆก็มาขนาดนี้ทุกคนอ่ะ ผมขออนุญาตกดเพชรไปเลยแล้วกันนะเพราะมันขาดอีกแค่ไม่กี่โล
ขอให้โชคดีนะ
เอง ไปเลยครับ ลิง C6 ผมอยากได้ครับผม อยากได้มาสักพักละ วันเกิดทั้งที มันเอาสุดเลยวะ โอเคครับ ผมก็น่าจะดองเพชรไว้ประมาณนี้แล้วกันนะลิง C6 แล้ว yeah very good very good very good นี่ใส่ให้หมด
ความยุติธรรม
เดี๋ยวทุกคนเยอะมากเนี่ยดองมาเยอะ ช่วงนี้ก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์นะผมผสมให้ดูดีกว่าว่า อะไรวะ สนทนา มันขายให้กูเนี่ยไม่เอาเว้ย โอเคก็ผสมไปเลยนะทุกคน น่าจะได้ไม่กี่คู่แหละ คง10คู่ขึ้นแต่ไม่แน่ใจว่าจะมีออกก่อนหรือเปล่า ไม่มีใช่ปะโอเคไม่เป็นไร ผมดองไว้ไม่เยอะนะอันนี้ หวังว่าขออะไรที่แบบเซอร์ไพรส์หน่อยดีวันเกิดทั้งทีอ่ะ นาย น่าจะยากละ ผมว่ายากทุกคน วันเกิดทั้งทีไม่ให้อะไรเลย <laughs> โอ้เกมแต่ไม่เป็นไรครับ โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะทุกคนก็ตามปกติแล้วก็จะเป็นตามนี้แหละที่ผมมาเปิดให้ดูนะครับก็จะมีแผนว่าจะทำเกมอะไรต่อไปด้วยนะก็ตามปกติแล้วเนี่ย เกมที่ผมจะทำปีนี้นะ ก็จะมีเกมที่จะเปิดใหม่แล้วครับมันจะเป็นอะไรนะ Arknights Endfield 1นะครับ2เลยคือ WW หรือว่า Wuthering Waves นะครับเล่นเนื้อเรื่องให้ดูทุกคนนะครับ ก็อาจจะมีตัด React เล็กๆน้อยๆลงช่องนะครับเพื่อที่จะ Entertainment คนดูได้ประมาณนั้นครับ ประมาณนี้แล้วกันสำหรับเรื่องการอ่านคลิปวันเกิดผมนะเดี๋ยวผมพาทุกคนไปเปิดกาชาเกมหมื่นก่อนแล้วกันนะครับวันนี้ผมจะรวบรวมทุกเกมเลยแล้วกันถ้าเป็นไปได้นะครับ เอาเท่าที่มีตอนนี้ก่อนนะโอเคนะ โอ้ย ไป CC ดีกว่า test ระบบหน่อย ไอ้น้องคนนี้ก็สวยนะผมว่าลองเปิดดูเล่นๆดีกว่า กูมีการันตีไว้แล้ว ผมไม่หรอกมั้ง โอ้โห2เองเหรอน้อยป่ะ เอ้ยพออยู่นะ จะขาดอีกเหรอ แอบให้ มีการันตีป่าวะ ผมไม่ได้เปิดนานทุกคน CC เนี่ยนานมาก ไม่เอ้ย76แล้วปะ2ทองไปเลย มันเกิดโชว์ให้โลกรู้ไป
Attendant Lycan at your service.
อ๋อ เกมไอ้เกม ชิบิไอ โอ้ย แม่งเกมบ้าบอเลยวะ สมควรแล้วที่ เกมมึงตกคือตกอันดับเพสโตไงล่ะไม่ใช่ตกอันดับแบบยอดเติมอะ เพื่อนผมบอกเลยนะถึงแม้ CC อ่ะเกมไม่จะดีแค่ไหนก็ตามอ่ะ แต่ด้วยอะไรที่มันแบบ ฟาร์มไม่ได้สะดวกสบายอ่ะ กิจกรรมเยอะแค่ไหนคนก็ไม่เล่นกันหรอก ส่วนน้อยที่จะเล่นเกมนี้ได้อะ คือส่วนหนึ่งที่ผมไม่เล่นก็เพราะเรื่องนี้แหละ มันเสียเวลาผมไง อีกอย่างหนึ่งคอนเทนต์เนี้ยผมทำฟรีด้วยผมไม่ได้ยอดเงินรายได้อะไรด้วยไม่ได้มีใครจ้างเลย ถ้ามีคนจ้างผมก็ยินดีทำแต่ถ้าไม่มีก็ช่างหัวมันเกมนี้เกมหมาผมบ๊ายบาย อ่ะต่อไปเกมหมาอีกเกมนึงครับเกมประจำปี อันนี้ ผมไม่มีอะไรให้ และ มีให้แค่โลนึงครับผมไม่มีก็จบแล้ว <coughs> อีกยาวไกลครับผมมันคงไม่ฟุกออกหรอกมั้ง เนี่ยอีกเยอะ ทุกท่านว่าไปผมก็ดูผอมกว่าแต่ก่อนเยอะเลยนะแต่ก่อนคือผมน้ำหนักประมาณแบบ90กว่าเลยแต่นี้ลดเหลือประมาณ80 86 85แล้วครับตอนนี้นะก็รู้สึกเริ่มดูดีขึ้น วันเกิดไม่น่าลุ้น57วะ58ยังไม่ออก มึงจะให้เขาบอกกูทำไมเนี่ย59 60คือถ้าผมเล่นกิจกรรมอ่ะยังไงก็ทันทุกคน แต่พรุ่งนี้เอางี้หรือว่า วันเกิดผมอ่ะผมเล่นเนื้อเรื่องโชว์เลยไหมล่ะ ก็ได้นะผมไม่ติดเนื้อเรื่องอ่ะ ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับการเปิดกาชาทุกเกมนะครับ เกชินผมยังไม่เปิดนะครับเนื่องจากว่าเพชรที่ผมมีมันไม่เพียงพอนะแล้วก็ CC ตอนนี้ก็ มันยังไม่เป็นคอนเทนต์หลักอ่ะเดี๋ยวรอก่อนแล้วกันไม่รู้ว่าทุกคนจะชอบหรือเปล่า ก็ วันนี้แล้วกันทุกคนหวังว่าจะชอบกันนะครับโอเคชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับบ๊ายบายบ๊ายบาย